อันนี้เดี๋ยวเราทำอะไรก่อนคะ พันมือ
พันเลย
พันมือก่อน เขาพันเองไม่เป็นนะ ต้องให้ครูเป็ดพันให้ ป้องกันการบาดเจ็บใช่ไหมคะ
ครับเวลาต่อยใช้สมัครต่อยป้องกันข้อป้องกันหัวมือซนนะ
อือฮึ ค่ะ
ปี สองปีใช้ครั้งใช้สองครั้งใช้ปีละครั้ง
ส่วนมากไปลองคอม ลองโน้ตบุ๊กยังเห็นอยู่
ส่วนมากเอาไว้ลองคอม
ตลก
แล้วเราก็จะอย่างเมื่อเช้าอย่างเมื่อเช้านี่จำได้เลยโพสรูปปุ๊บครูเป็ดกดไลค์ปั๊บสวยแล้วกู <laughs> นึกในใจสวยแล้วกู จะบอกว่าคุณผู้ชมที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับ จะบอกว่าออกกำลังกายเถอะแล้วเสร็จปุ๊บคุณจะมีโรคหนึ่งเหมือนกับพวกผมนะครับคือวันไหนไม่ออกกำลังกายแล้วจะรู้สึกหงุดหงิด นะครับ มันจะกลายเป็นนิสัยไปโดยโดยอัตโนมัติ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันนะครับอ่ะเริ่มเดี๋ยวเฮ้ยถ่ายรูปพอยังเสร็จยังเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วถ่ายแล้ว
เราควรถ่ายรูปก่อนไหม
เราควรถ่ายรูปไหม
เราควรถ่ายรูปก่อน สภาพเรายังดูได้อยู่ เราควรถ่ายรูปกับครูเป็ดก่อน ถ่ายด้วยนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายด้วย ถ่ายด้วยเพราะว่าเพราะว่าถ่ายเสร็จปุ๊บครูเป็ดจะอัพลง
ถ่ายด้วย
ไอ จี ทันทีนะฮะแล้วเราก็จะมีหนังหน้าอันสวยงามก่อนที่ยังหน้าเมือก อันนี้คือวอร์มก่อนนะฮะ อ่าหมุนกลับครับหมุนกลับ กินอิ่มๆนะ แล้วมานะ สุดพลัง เบอร์กันสุดฤทธิ์ ปกติแล้วอุปกรณ์คุณควรต้องมีครบนะฮะ ถ้ามีของตัวเองได้จะยิ่งดี เพราะว่ามันจะพูดง่ายๆอ่ะมันเหม็นเหงื่อคุณคนเดียวอ่ะ <laughs> ผ้าพันนวมนะครับ นวมนะฮะซื้อของตัวเองนะครับ ไม่แพงมากจริงๆ
ระบมไปหมดเลยอะตัว
เจ็บ เจ็บต่อย ต่อยหนึ่งสองซ้ายขวาสอง สอง มือแค่ไปเออใช่ยกไปหนึ่งสอง สอง เตะ ใช่มือเบี่ยงให้สุดเตะมือขวาเบี่ยงเตะ เตะ
อันนี้คือยังไม่ได้หยุดนะประมาณแล้วแค่ไม่ไม่ถึงไม่อะไรมากอะแค่ห้าทีเอง
ก็ว่า ใช่ที่
ต่อเนื่องนะครับ
ศอกศอก
พอต่อเนื่องปุ๊บมันจะเหนื่อยมาก
ใช่ซ้ายมาที่
เออ
ซ้าย
เนี่ย
ที่ อ่ายกไปจะได้อยู่เร็วเตะอ่าดีมากยกไปเตะ แมวสูงเตะ สามารถที่ ไม่แข็งพี่อย่าเกร็ง
อ๋อ
ไม่เกร็งบิดบิดนิดเออใช้ช่วงนี้คงมากกว่าข้อเท้า
โอเค
มา จะเกร็งเออตามมา
โหเราบิดปวดเอวมากเพราะว่าเราไม่เคยเตะนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเตะแบบเวียงเวียง
เอาเตะ ใช่ไม่รีบกลับที่เดิมไม่ได้ยกไปเตะ ดีมากเออเตะ ใช่เท้าไม่กว้างไปแคบไปแขน ไม่เตะ ใช่ยกไปเตะ ใช่ยับ ยับยับต่อย ต่อยหนึ่งสองสองใช่ไปเตะ ดีมากเข้ามาตี ตี ตี ต่อย ต่อยสองขึ้น
Drink up till you can't think anymore. Get low, get loose, get down on the floor. I ain't gonna change, I'm not just a stupid boy. I do everything I want to. Last night was something I wish I You hate all the games that I
ออกกำลังกายไม่ให้คุณผู้ชมคิดเอาเองนะว่าออกกำลังกายไม่ให้แค่ วิ่ง
อืม
หรือไม่ให้แค่แบบวิดพื้นแล้ว
แต่มันเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาจริงๆแบบ
อืม
ใช่
ว่าเฮ้ยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยข้ออ้างเยอะ
ใช่ถูก
ก็
อืม
ต้อง
อย่างน้อยอ่ะก็ขยับร่างกายนิดนึงแต่ถ้ามีเวลาต่อยมวยค่ะ
มาขยับเงี้ยครับได้ทั้งตัวแล้วหอบจริง
จริง
เดี๋ยวลองดูสักพักคนเยอะมันสนุกเวลาเล่นเนี่ย
ๆอืมอืม
มันเราเล่นกันสองสามคนนี่มันน่าเบื่อไม่ได้
ๆอืม
มันไม่หลากหลาย
คุณครูเปิดที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว
เปิดนี่ย่างปีที่สิบเอ็ดครับ
ปีที่สิบเอ็ดแล้ว
อืม
จะขยายเพิ่มไหมคะ
เห็นเห็นอ่านในไอจีว่ากำลังตามหาที่อยู่
มีมี มีโครงการจะขยายเพิ่มไหม
ใครใครมีที่นะครับบอกทาง ไอ จี ของครูเป็ดได้นะฮะตอนนี้กำลังอยากหาโครงการสองอยู่นะครับ
ก็มีผมโตโน่ใหม่ไอ้น้ำ
อืม
ครับ
สามคนนะ
ค่ะ
กะขำๆสนุกสนุก
ครับผมก็ไม่ขำเลยครับ
อืม หนูว่าจะไม่ขำมาสิ
โอ้จะไม่ขำไหมครับคนเยอะขนาดนี้
เออแต่ยอมรับว่าเด็กนักเรียนเยอะยอมรับนักเรียนเยอะนักเรียนมา
ครับ
ค่ะ
เล่น
เนี่ยเริ่มเริ่มมากันแล้ว
บางที ในส่วนนี้มันจะเป็นเพราะผู้หญิง เป็นเพราะผู้หญิง เยอะเพราะว่าหนึ่งไม่รู้ว่าบางทีเด็ก บางทีความเป็นผู้ชายเยอะเกินบางทีเขาไม่อยากเล่นบางทีพ่อแม่พาลูกนะพาลูกสาวอะไรมาเล่น
ค่ะ
คือเขารู้ว่าการเรียนการสอนเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาไว้ใจครูด้วยใช่
อืม
ใช่เขาต้องดูตัวดูแลตัวครูตัว
ไหมครับ
ดูสถานที่เรียน
นักเรียนด้วยใช่
อ่า
ด้วย
บางทีพ่อแม่มาใหม่โอ้ยไม่กล้าขึ้นกลัวโรงเรียนมวยกลัวเองกลัวผู้ชายถอดเสื้อโอ้ไม่ใช่พี่
อืมอืมอืม
ผู้ชายถอดเสื้อน้ำมันเลื่อมๆที่นี่
ขึ้นเลย ใช่ใช่
นี่ไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่มีนี่ไม่มี
ไม่ที่ตัวเริ่มเริ่มนี่คือเหงื่อนะคะ
เออ โอเคเอาว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเราไปพบกับบรรยากาศจริงๆเวลาเขาเรียนกันดีกว่านะครับ
ใช่ เพราะเมื่อกี้เราแค่ซ้อมนะ
เมื่อกี้เราแค่ซ้อมเรา
แค่ซ้อมเดี๋ยวเราไปจริงจัง
เออ
กับคนเยอะ
เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเข้าจอยเขาด้วย
อะแล้ว เอ อ
ๆเข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม
อ่ะเดี๋ยวให้ครูเป็ดฝากครับติดต่อที่นี่ได้ยังไงเบอร์ไหน
ครับ
เปิดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรยังไงครับเชิญครับ
คือจริงเลยอยากให้เยาวชนคนไทยทุกคนอยากมาลองเรียนมวยมวยดูอยากมาเล่นดูเพราะมวยไทยคือเป็นกีฬาศิลปะประจำชาติเราอย่าทิ้งไว้ให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ เราต้องรักมวยไทยแล้วก็รักกีฬาใช่แล้วก็อยากมาเรียนตรงนี้มาอยู่เส้นเลียบทางด่วนรามอินทราเยอะๆกับโรงแรมเวสซีพาร์คแถวเหม่งจ๋ายทาวน์อินทาวน์อยู่ละแวกนี้หมด
ค่ะ รักษาไว้ ค่ะ ค่ะ
ถ้าติดต่อเข้ามาได้ดูในเว็บไซต์ก็ได้ดูในจีได้หมด
อืมเดี๋ยวเราขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้แล้วก็ไอจี
ครับผม
คุณพิมพ์ search เจริญทองเกียรติมั่นคงก็
ครับ
โอ้ยเจอแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ Google นะครับยังไงก็ขึ้นครับ
ครับ
นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเข้ากลุ่มดีกว่านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณเป็ดครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
Let's work, work. Let your body work, work, work. Let your body work. Let's work, work.
Let your body work, work, work. Let your body work, let's work, work. Let your body work, work, work. Let your body work, let's work, work. Let your body work, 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 work.